Kiamran นี่ ผัวโค้ชบีมนะเว้ย
ใช่เหรอ
หลังจากที่ Kiamran ตอนนี้ยังติดโทษแบนอยู่เนี่ย ผมได้ไปดูคลิปหนึ่งแล้วผมก็พบว่าเฮ้ย Kiamran เขาหน้าตาเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอ แต่พอดูดีๆ ผมรู้สึกว่า Kiamran พูดไทยโคตรชัดเลย
Kiamran นี่ ผัวโค้ชบีมนะเว้ย
ใช่เหรอ
เป็นไง
อันนี้ Kiamran หรือเงาะป่าครับ
เฮ้ยบูลลี่
เอาตรงนะผมกดดูตอนแรก2รอบ3รอบเพื่อที่จะให้แน่ใจว่า ใช่ป่าวว่าใครวะ พอตั้งใจดูถึงจะรู้ว่าอ๋อปตทเล่นกูละไอเราก็แฟนคลับแก๊งสุกี้หม้อรวมซะด้วย แล้วแปลกนะไอคลิปไหนที่ล้อผมเนี่ย ยอดวิวหลายแสนเลยอะคืองี้ ได้ข่าวว่าปตทกำลังเข้าสู่ONE Championship ซะด้วย ก็คาดว่าน่าจะต่อยไปทัก3ไฟท์ Kiamran เนี่ยน่าจะหลุดโทษมา คู่นี้อาจจะเป็นคู่ในฝันของคนดูก็ได้นะ Kiamran ปะทะปตท หรือว่า Kiamran ปะทะ Kiamran